โอเคนะท่านผู้ชม เจอกับช่อง Hero นะวันนี้เรามาพบกับกิจกรรมใหม่ที่พูดตามไว้นะ ไอ้คลิปที่แล้วอะเนอะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย28 วันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เลยดู เสียงดังเกิน นี่ไง หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม ก็มันมี ice wall สี่แบบให้เลือกนะจ๊ะ ใช่ ice wall นี้เหมือนจะตั้งแล้วได้เหรียญใช่ปะจำไม่ไหวไหมดูดิหลังจากวาง ice wall ใช่ไหมก็จะมี cooldown ได้เงินเพิ่มด้วยได้มีอันนี้จะมีเหมือนได้เงินเพิ่มแล้ว drop ของปะเนี่ยได้เงินเพิ่มอ๋อสีเหลืองอ๋อในสีเนี่ยเพิ่มความทนทานของ ice wall อันนี้น่าจะเน้นเพิ่มความทนทานเน้นถึกอ๋อแล้วก็นี้จำได้เลยว่าอันนี้จำได้แม่นเลยว่าวาง ice wall ปุ๊บเปิดเรดาร์นะระยะกี่เมตรไม่รู้5 เมตรหนึ่งเขาบอกนะอันสีฟ้าอันสุดท้ายก็ยิงแรงเลยผมใช้นี้นะเน้นยิงแรงก็ยิงนัดเดียวแตกเลยมี cooldown ด้วยนะมี cooldown ด้วยนะครับอันนี้ก็ drop เหรียญ ice wall ทนทานวางแล้วเปิดตำแหน่งยิงแรงโหนี่ส่วนผมใช้นี้นะก็วิธีการทำก็ทำภารกิจรายวันครับแล้วก็มาทุบน้ำแข็งเรื่อยๆเนี่ยตามช่องมันจะเป็นทีละการทีละการนะครับตามนี้เลยนะหลักๆก็มีอะไรนั่นนะมีนี่เพชรหน้ากับมีดสปาร์ตาเออดีเนาะเนี่ยผมเล่นไรสียิง ice wall ให้ดูเลยน้อง ไปดูกันทุกคนครับลืมอัดครับเอาใหม่เด้อ <laughs> มา ice wall ยิงเลย ice wall มันต้องยิงของศัตรูเอ้ยนี่ไงผมเพิ่งลืมอ่านเว้ยแล้วผมก็เปิดร้านใหม่เลยอะไรอะไรเป็นอะไรมากไหมไม่ต้องมาจบที่เราเองแล้วใช่ไหมโอ้ยผมยังไม่ยิงไอ้วอลเลยเนี่ยเพิ่งอัดเนี่ยเปิดผิดเออ
ของอยู่นี่
ปืนนี้สิรับรองว่ายิงแรงแน่นอนแต่ว่าไม่ใช้ปืนกลไปเลยแล้วกันจังหวะนี้ไอวอลสองลูกไข่ลอสไปเลย UMP ลืมอัดวิดีโอเพิ่งมาเปิดงงกับใจตัวเองเหมือนกันเอะใจอยู่แล้วอัดตั้งนานทำไมไม่มีอะไรเลยเฮ้ยโดน23ไม่เคยมีใครตั้งไอวอลให้ผมเห็นเลยนะเราเอาไอวอลแดงมาเล่นนะเนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยข้างมีเฮ้ยใจเอ๋ใจเอ๋ อ๋อ ดาวหนึ่งอ๋อนี่ไง พังเม็ดเดียวเห็นไหม แค่เม็ดเดียวรู้เรื่องแล้วไอ้วอลแรงเกินไปไง เพื่อนเราดาวหนึ่งแล้วก็มีศัตรูดักแถวนี้มันรู้ตำแหน่งเราพันยาแต่ก็ช่างเถอะคนเรามันเยอะเว้ย เราจะกลัวอะไรกันนะ ตอนนี้กำลัง cooldown อยู่เนาะเนี่ย เฮ้ย ห้าตัวหนึ่ง โอ้โหสลับได้สลับดีเลย สี่ตัวยังเอาไม่อยู่สุดเกิน ถือว่าทำดีเหวอดิศัตรูมันต้องเหวอแล้วยิงนัดเดียวพังอ่ะ เราก็ซื้อเซตนี้เลยหมวกหนึ่ง เน้น save S480 กอซ่า อ่ะ เล่นกอซ่าไปเลยแล้วกันจังหวะเนี้ย โอ้ยเพิ่งอัดไม้ได้3 นาที อัดใหม่งงเลย ไอวอแตกนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ไอ้มันเอาไอ้ตั้งไอวอ auto มาไง ไอ้สีเขียวๆอะแต่ก็ เจอสีแดงแก้ทางเหมือนเดิมแหละ มาข้างปะ นั่นไงนั่นไง มันจะ ฝั่งนั้นไม่โผล่จริงดิ ไม่ศัตรูเอาไอ้ดอก ไม่ เพื่อน ปล่อยมันเอาไอ้ดอกได้ไง เดี๋ยวดูใต้ขาก่อน ใต้ขามีไหม ยิงกดมาหน่อยอะไรแตกแตก โดน 27 28ไอ้วอแตกนิดหนึ่งนะ ไอ้วอแตกไอ้วอแตกนะ มาระแวงดิเล่นยังไงอะ มีทางหนึ่ง มันอยู่ใต้ตรงไหนมันอยู่ใต้รั้วเหรอ โอ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้ว นั่นไง หลังนั้น ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้เจ๋มันโดนขัง ถ้าไม่ลงงานนี้ตาย ไม่วิ่งก็ตาย ข้างหน้าตัวหนึ่งไหม มันดักไม่เล่นแล้วใครมันจะเล่นแล้ว เล่นไปเล่นไป เจ็บ มันเอาไอ้วอหนามาหรือเปล่าตายหนึ่งตายหนึ่งอะไรมันเดา เยอะเลยเยอะเลยไปหมดแล้วไปหมดแล้วเพื่อนผม เขาแตกหนึ่งไหม โอ้โอ้ตาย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  โอ้ โลหิตดูใต้นั่นไงเรียบร้อย <laughs> เอ้ย ผมยิงไอ้วอแตกไปหลายลูกนะแต่ว่าแตกแค่2 ลูกเองนะ งงเหมือนกัน เนี่ยยูพิมพ์เล่นเปลี่ยนเป็น AC ประสูเลยแล้วกัน damage ปาไป 2,000นะเพลินอยู่นะแต่ว่า เน้นเอา skill เน้นเอาชีวิตรอดเป็นหลัก นี่บัตรเนี้ย cooldown 25 วิใช่ปะยิง 5 เมตรอะไร 5 เมตรเนี่ย โอ้สร้างความเสียหาย40 หน่วย มา 60 ครับเกาะแตกหนึ่งโอ้ยเกาะแหกเลยไม่น่าเชื่อว่ามันจะแรงอะไรแบบขนาดนั้น มาเล่นอีกโซนข้างๆนะมาเล่นโซนข้างๆโอ้โหโคตรแรง120เหรอ AC80 เหรอเล่นคิดว่าเล่น AW อย่างนั้นนะ ยังไงยังไง อุ้ยอุ้ยแรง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  เพื่อนเราโดนแล้วโอ้ท้อแล้ว นี่แหละเราก็เจอตึงๆอย่างนี้แหละมันเป็นธรรมดา มันไม่โผล่ให้ผมเลยเฮ้ยชั้นสองเต็ม เหลือนพรมาอย่างงี้มาอย่างงี้โอ้ยเอาไม่ตาย แตกดิ ปล่อยให้มันมาได้ไงเนาะ ตั้งไป โดน2 เม็ด ไอ้ยาไม่ตายอะไรวะเนี่ย2 เม็ด มันช่วยทำ damage หน่อยก็ได้มันจะหนีทำไม เออ down แล้ว damage 3,000แล้ว <laughs> ยิงแรงนะแต่เพื่อนทำอะไรเนี่ย ดูครับจังหวะนี้ ครับเพื่อนผม ปุ๊บปุ๊บดูแฟดแฟดออยวอลสีแดง ปุ๊บยิงยิงยิงเออเกาะแตกเกาะแตก เออ2 เม็ด double หายเลย แต่มันกระทงกระทงไงไม่รู้ damage 5,000น้องไป 3,000ไว้แล้ว จังหวะนี้แหละผมแพ้แล้วไม่รู้อะไรแล้ว กอซ่า เล่นไม่ออกตามนั้นเลย น่าจะ เล่นไม่ออกแล้วทุกคน เราเล่น S480 มันต้องกอซ่าแหละมุมมันอับจริงแบบนี้ไม่มีเล่นโล่งๆแล้ว แล้วผมก็บอกว่าแพ้แน่ๆเกมเนี้ย เอาไปเอาไป จะไปโซนข้างๆตรงนี้นะ แล้วผมก็เพิ่งอัดไมค์เกมที่หนึ่งอ่ะเออแพ้แล้วหนึ่งตาอะไรประมาณนั้นอ่ะลืม ลืมจนเป็นสนิทเลย สวย โค้งห่างๆ ไม่เห็นตำแหน่งศัตรูรายงาน เหลือ3ตัวมันต้องไปทีละตัวแน่ๆ นี่อยู่สาโคแล้วไม่โผล่จริงมันไปโผล่อะไรเล่นตรงนั้น อะไร เก่งเหรอเก่งโอ้แตก ยิงนัดเดียวปุ๊บเลยอะปุ๊บหายไปเลยอะ เอ้ยงงนะ ยิงนัดเดียวไปเลยว้าเฮ้ยสองควง นี่แหละระยะนี่แหละต้อง AC80 เท่านั้นอย่างนี้แหละ ปุ๊บปุ๊บหายเลย ทำดีมากอู้เล่นยังไงเนี่ย7 kill damage 2เรายังได้3 kill เลย นายนายศโอ้ มายาวๆยาวๆข้างหน้าตัวหนึ่งอะ เรียบร้อยตายคนแรกอะ เรียบร้อยจบแล้ว